เครียดไมเกรนขึ้นเช้านี้ คลิปต่อไปนี้ขอให้ขึ้น warning ว่า ผู้ฟังอาจจะรู้สึกเดือด รู้สึกดิฉันชังชาติ ขอให้ใช้วิจารณญาณและใจเย็นในการรับชม กระเทยอย่าเพิ่งลบ เพราะว่าขอแจ้งทุกท่านทราบว่าตอนนี้เราไล่ตามกัมพูชาและเสียเปรียบกัมพูชามากมากมากเพราะอะไรคะทุกคนน่าจะเห็นข่าวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยประกาศว่าเฮ้ยเราอาจจะตัดไฟตัดเน็ตกัมพูชาประกาศมาสักประมาณ1อาทิตย์ใช่ไหมคะตั้งแต่เราเริ่มควบคุมการเปิดปิดด่านให้เวลาแคบลง นางกัมพูชาจ้ะพอรู้ตัวว่าเราจะเอาจริงนางชิงตัดก่อนเลยเว้ยเฮ้ยเพื่อแบบไหนๆกูจะโดนตัดแล้ว กูชิงตัดเองเพื่อความสวยเพื่อความรู้สึกว่ากูเหนือกว่า ตัดไปแล้วเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมานะจ๊ะก็คือเขาบอกเขาไม่ใช้เน็ตไทยนะคะเขาบอกว่าเขาไม่ใช้ไฟไทย ส่วนจะเขาจะไปซื้อของที่ไหนเขาก็คงรอบๆนะคะกับเวียดนามหรือว่าลาว ซึ่งเอาจริงอ่ะเขาคงลำบากเหมือนกัน แต่เขาก็น่าเชิดไว้น่าเชิดไว้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นางก็ส้นสูง 5 นิ้ว แล้วก็นางก็สวยไปก่อนนะคะ ซึ่ง แป๊บนึงนะ ดักคอไว้ก่อน อย่าให้ฉันรู้นะ ว่ารัฐบาลแกไปชดเชยบริษัทพลังงานกับบริษัทเน็ต ก่อนที่จะชดเชยประชาชนที่เดือดร้อนอยู่ที่ชายแดนนะคะ อันนี้ดักคอไว้ก่อน แต่กลับมาที่เรื่องของเรานะคะ ก็คือพอตัดเน็ตตัดไฟคือเขาเนี่ยไม่ซื้อจากเรานะคะ ประกาศเริ่มเที่ยงคืนที่ผ่านมา แล้วก็ตัดภาพยนตร์ <laughs> ก็คือไม่ฉายภาพยนตร์ไทยคือจริงๆ คนกัมพูชาเราก็รู้กันใช่ไหมเขาก็ดูละครดูอะไรต่างๆของไทยหมดนะคะ นางไม่ให้ฉายเว้ยเฮ้ย อันนี้อาจจะไม่ได้เดือดร้อนในเชิง physical แต่ว่าในการแสดงพลังไงเบ่งกล้ามไงว่าฉันเหนือกว่า ฉันจะไม่ให้คนของฉันแบบดูละครดูหนังไทยต่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วไม่พอค่ะ ตอนเช้าท่านสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนนะคะ มาอีก 6 แมตช์6ข้อใหญ่ๆนะคะ โดยสรุปก็คือนางขู่ว่านางเนี่ยจะยกเลิกการนำเข้าสินค้าไทย แล้วก็ส่งเสริมให้คนกัมพูชาไปสนับสนุนสินค้าที่ผลิตโดยแบบ made in Cambodia นะคะ นางก็บอกว่าต้องเตรียมพร้อมเอาคนไข้กัมพูชาที่รักษาในโรงพยาบาลไทย คือพวกแบบเศรษฐีเจเจของกัมพูชาค่ะ เขาจะแบบมารักษาที่โรงพยาบาลในไทยนะคะ บอกว่าเตรียม transfer กับโรงพยาบาลกัมพูชานะคะ เตรียมกองทัพให้พร้อมนะคะ เตรียมหางานให้แรงงานในกรณีที่เราจะต้องเอาแรงงานของเรากลับ คือไปอีก step หนึ่งไม่รอให้เราขู่ว่าเราจะส่งแรงงานเขากลับนางบอกเองเลยว่านางกัมพูชานางจะเตรียมงานมีมากมายในประเทศของเราเดี๋ยวเราจะให้แรงงานของเรากลับมา ทั้งหมดทั้งปวงนี้เนี่ยทุกคนให้ใจเย็นๆนะคะ แล้วอย่าไปแบบว่าเดินตกหลุมฮุนเซนว่าเอาเลยมึงเอาแรงงานกลับเลยพูดตรงๆนะ ถ้าขาดแรงงานข้ามชาติไม่ว่าจะเป็นพม่าหรือกัมพูชา พวกเราก็รู้ใช่ไหมคะว่าผู้ประกอบการไทยเนี่ยจะเดือดร้อนมากๆ มันจะกลายเป็นเขาเรียกอะไรอะแบบว่าทุบตัวเองนะคะ แล้วทั้งหมดทั้งปวงนี้ทุกคนสงสัยไหมว่ากัมพูชาเขาทำไปทำไมนะคะ ทั้งเรื่องตัดเน็ตตัดไฟที่เขาตัดของเขาเองไปแล้ว กับเรื่องที่ขู่ว่าจะแบบไม่ให้สินค้าไทยเข้าประเทศเขาเนี่ยอันคือขู่กับจะเอาแรงงานกลับคือขู่ยังไม่ทำจริงเนี่ย เขาทำเพื่อยกระดับสถานการณ์ อย่าลืมว่าวันเสาร์นี้จะมีการประชุม JBC นะคะ แล้ว JBC เนี่ยเราต้องการให้สำเร็จใช่ไหม เพราะว่าเราอยากจะตกลงกันให้ได้แบบทวิภาคีก็คือเอาสองประเทศพอไม่ต้องขึ้นศาลโลก ไม่ต้องเอาคนกลางมาไกล่เกลี่ย แต่กัมพูชาไม่ต้องการเขาเปิดเกมนี้ขึ้นมาเพราะเขาต้องการไปศาลโลกแล้วเขาก็กำลังไปแล้ว เพราะฉะนั้นกระบวนการไปศาลโลกของเขาจะ smooth ราบรื่นไร้รอยต่อทอเต็มผืนได้เนี่ยเขาก็ต้องทำให้ทั่วโลกเห็นประจักษ์ว่าคุยกันสองคนไม่รู้เรื่อง นางจึง step up ทำทุกอย่างให้ดูเหมือนกับว่าแบบคุยกันไม่ได้แล้วเตรียมรบ สมเด็จฮุนเซนบอกว่าให้กองทัพเตรียมพร้อมรบตลอดเวลาแล้วนะคะ ซึ่งก็คือปูทางไปสู่การที่จะ JBC จบแล้วก็จะไปบอกกับชาวโลกว่า ไม่ไหวทางเราได้พยายามถึงที่สุดแล้ว นางกัมพูเดียนางนางเอกนางได้พยายามถึงที่สุดแล้ว แต่ว่ามันคุยกันสองคนไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นขออนุญาตที่จะไปจบที่ศาลโลกตามประสาสมาชิกของสหประชาชาติที่ดีมีระเบียบวินัย ส่วนประเทศไทยถ้าเธอไม่ไปแปลว่าเธออ่ะเป็นคนไม่ดีนะ เธอไม่เคารพกติกาโลกหรอ นี่คือแผนของฮุนเซนนะคะ และถามว่าทั้งหมดนี้เราจะรับมือยังไง ไม่รู้ว่า <laughs> มันแบบว่าเราจะ step up ตามกัมพูชาก็จะยิ่งเพิ่มบรรยากาศมาคุที่ไปส่งเสริมแผนกัมพูชาว่าคุยกันสองคนไม่รู้เรื่องต้องไปศาลโลก เราจะไม่ทำอะไรเลย ก็ไม่ได้ เพราะว่าเราก็จะยิ่งเสียเปรียบแล้วไม่มีอะไรไปต่อรองกับเขานะคะ ทั้งหมดนี้คือ ฮุนเซนมันวางแผนมาหมดแล้วแก แล้วประเทศไทยทำอะไรอยู่ ดิฉันก็ขอแต่เป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนที่ชายแดนหรือผู้ประกอบการ ที่อาจจะได้รับผลกระทบจากวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะ และได้แต่หวังว่า 1. ทหารไทยต้องมีความอดทนอดกลั้นต่อไปอย่าไปตามแรงยั่วยุกัมพูชา ซึ่งทหารเขารู้อยู่แล้วเขาอยู่กับฮุนเซนมานานนะทหารที่ชายแดนเขารู้แกวกันนะคะ ว่าฮุนเซนแบบเล่ห์เหลี่ยมเป็นประมาณนี้แหละนะคะแล้วก็ขอให้รัฐบาลไทยกระเตื้อง เตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยว่า JBC วันเสาร์นี้จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นในทางที่ดีหรอกค่ะ เพราะว่ากัมพูชาได้มุ่งหน้าสู่ศาลโลกเรียบร้อยแล้วดิฉันคิดว่าดีที่สุดสำหรับเราตอนนี้ก็คือ เตรียมตัวไปอธิบายว่าทำไมเราไม่ขึ้นศาลโลกไม่ได้บอกว่าให้เตรียมตัวขึ้นศาลนะหมายถึงว่าเตรียมตัวอธิบายให้ดีกับประชาคมโลกนะคะทำปฏิบัติการข่าวสารสู้กับฮุนเซนนะคะว่าทำไมเราถึงเป็นประเทศที่ ถูกต้องและไม่ได้ไปรังแกเขาในสงครามที่แบบเราไม่ได้ก่อในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่เกี่ยวข้องแต่ดิฉันขอไปกินยาไมเกรนแป๊บ